สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะแล้วก็วันนี้เราก็จะพามาขับสกูตเตอร์วนเที่ยวดูบ้านคนกาตาร์พอดีว่าแถวที่เราพักอยู่นะครับมันอยู่แถวบ้านกาตารีพอดีกาตารีก็คือคนกาตาร์แท้ๆนะครับก็เดี๋ยวจะมาชมกันว่าบ้านของคนที่นี่เป็นยังไง จะบอกเลยว่าอลังการมากอลังการจริงๆต่อให้บ้านมีคนอยู่แค่คน2คนคือต้องอลังการไว้ก่อนเหมือนปราสาทเหมือนวังไว้ก่อนนะครับซึ่งบ้านคนกาตาร์ก็ส่วนใหญ่นะครับก็จะแบ่งเป็น2โซนหลักๆก็คือโซนแรกจะเป็นโซนที่เขาอยู่อันนี้จะเป็นโซนที่เขาอยู่ก็จะใหญ่หน่อยแล้วก็อีกโซนนึงก็จะเป็นโซนไว้สำหรับรับแขกนะครับถ้าสังเกตด้านหน้าของบ้านแต่ละหลังมันก็จะมีเหมือนบล็อกสี่เหลี่ยมไว้อยู่ซึ่งตรงนั้นแหละครับจะเป็นโซนรับแขกมีโซฟา มีแอร์มีอะไรครบทุกห้องจะต้องมีแอร์นะครับเพราะว่าด้วยอากาศมันร้อนด้วยเนาะขนาดบ้านเรานี่คือ 30-40 องศานี่คือยังไม่ไหวแล้วบ้านเขานี่คือบางที 50-60 นะครับสีของบ้านเขาก็จะเป็นสีแบบอ่อนๆครีมๆขาวๆนวลๆอาจจะเข้มหน่อยก็ออกส้มอ่อนๆอย่างเงี้ยอันนี้คือเข้มสุดแล้วอาจจะเนื่องด้วยบ้านเขาอากาศร้อนเนอะแล้วก็จะให้เป็นสีเข้มๆไว้ดูดความร้อนนี่มันก็ไม่ไหวเหมือนกัน เมื่อก่อนนะครับนิยมใช้เป็นหินทรายมาสร้างเป็นบ้านเพราะว่าเนื่องด้วยมันเย็นด้วยเนอะแล้วก็ที่นี่มันเป็นทะเลทรายหินทรายมันก็เลยหาได้ง่ายกว่าอย่างอื่นก็เลยแบบจะได้เป็นสีออกขาวๆครีมๆซะมากกว่าแต่ปัจจุบันก็เห็นมีใช้อิฐมวลเบาใช้อิฐบล็อกใช้อิฐอะไรเหมือนบ้านเราแล้ว แต่ว่าก็ยังคงทาสีเป็นสีขาวสีครีมเหมือนเดิม นะฮะเหมือนแทงน้ำ 3-4 อันตั้งๆเรียงกัน อีกหนึ่งหลังที่ถือว่าอลังการมากๆเฉพาะด้านหน้านี่ก็ใหญ่มากนะแล้วก็ด้านหลังแบบใหญ่ขึ้นกว่าอีกใหญ่จริงๆแต่ว่าเท่าที่เห็นก็คือคนอยู่ไม่ได้เยอะนะครับ สำหรับคนที่สงสัยว่าประเทศมุสลิมเสียงมัสยิดดังไหมก็ประมาณนี้นะครับอันนี้คืออยู่ห่างจากมัสยิดประมาณครึ่งกิโล ประมาณนี้แหละสำหรับประเทศกาตาร์ก็คือต้นไม้จะหายากนิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็มีแหละแล้วก็บ้านหลายๆหลังถ้าเกิดว่ามีต้นไม้หมายความว่าบ้านหลังนั้นก็อาจจะ มีฐานะนิดนึงนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายในการดูแลค่าอะไรมันก็สูงนิดหน่อย <laughs> ไอ้ที่เห็นสูงๆตรงนี้ก็คือเสาสัญญาณโทรศัพท์นะครับเห็นไกลๆก็คือนึกว่าต้นไม้เหมือนกันแต่ว่าพอเข้ามาดูอ้าวไม่ใช่ อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้กาตาร์แตกต่างจากไทยนะครับก็คือที่นี่ฝนตกน้อยมากก็เลยบ้านแต่ละหลังก็จะยังคงสีเดิมแล้วก็ยังคงดูใหม่อยู่ตลอดนะครับจะไม่มีตะไคร่น้ำเหมือนกับไทยคือถ้าเกิดว่าที่ไทยอะครับทำสีเหมือนกับที่นี่ดีไซน์เหมือนกับที่นี่ใช้วัสดุเหมือนกับที่นี่รับรองได้เลยไม่เกินปี2ปีก็คือดำคราวก่อนมาอยู่ที่นี่ประมาณ5เดือนกว่าๆไม่ตกเลยสักวันหนึ่งแล้วก็ผมกลับบ้านไปเดือนหนึ่งพี่ก็บอกว่าตอนที่ผมกลับบ้านฝนตกวันหนึ่งแบบหนักมากหนักมากๆเลยตอนนี้ก็คือมาใหม่ก็ยังไม่มีวี่แววจะตกเลย อีกสิ่งหนึ่งของบ้านคนกาตาร์นะครับคือเขาจะชอบทำรั้วแบบใหญ่ๆรั้วสูงอาจจะเนื่องด้วยความเป็นส่วนตัวอะไรอย่างนี้แหละมั้ง อันนี้ก็คือโรงเรียนนะครับโรงเรียนที่นี่ก็คือจะแยกกันชัดเจนนะครับเป็นโรงเรียนผู้หญิงแล้วก็โรงเรียนผู้ชายอันนี้ก็จะเป็น School for Boy นะครับโรงเรียนของเด็กผู้ชาย ก็ตรงนี้ก็จะเป็น School for Girl นะครับเป็นโรงเรียนสำหรับผู้หญิงคือโรงเรียนที่ประเทศกาตาร์เป็นอะไรที่เงียบมากๆตั้งแต่อยู่มาเกือบปีไม่เคยเห็นเด็กออกมาเดินเล่นไม่เคยเห็นเด็กอยู่หน้าโรงเรียนซึ่งก็สงสัยเหมือนกันว่าเขาเข้าออกโรงเรียนกันตอนไหน โซนที่เขาจัดไว้ให้สำหรับสร้างบ้านนะครับก็จะเห็นเขาจัดไว้เป็นบล็อกเป็นบล็อกเป็นมีตัวช่องสี่เหลี่ยมๆที่อยู่หน้าบ้านนะครับตรงนั้นก็จะเป็นช่องตัวมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟฟ้าจัดเป็นบล็อกไว้ให้เลยแต่บล็อกนึงก็ถือว่าใหญ่อยู่นะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนเขตชุมชนหน่อยก็คือเหมือนกับคล้ายๆกับอพาร์ตเมนต์บ้านเราแล้วก็ด้านล่างจะเป็นที่ขายของและด้านบนก็จะเป็นห้องเช่าจะไม่ใช่บ้านนะครับ
Audio Stock Box.